เองสวัสดีจ้า ยินดีเข้าสู่ช่องเอง YouTube นะจ้า ก่อนอื่นที่เองจะได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะจ้า เองก็จะมาใส่สูตรนี้จ้า เพื่อเอาน้ำหมักชีวภาพมาน้ำหมักสูตรไล่แมลงของอาอิงนะจ้า มาลดราดพืชผักของเฮาเพื่อป้องกันแมลงมดปลวกต่างๆที่จะมารบกวนพืชผักของเฮานะจ้า จะมาทำลายพืชผักของเฮาที่จะบ่ให้พืชผักของเฮามีความเจริญเติบโตไวนะจ้า อิงก็จะมาใส่สูตรนี้ก่อนนะจ้า มื้อนี้มาเบิ่งพร้อมๆกันเลยนะจ้า พร้อมดูแลพืชผักของเฮา
เพราะว่า ผ้านี่ก็จะเฮ็ดไว้กองประจำจ้า อันนี้ก็คือ ถังหมักขี้งัวจ้า อิงก็หมักควบคู่กันไว้นะจ้า อันนี้ก็ น้ำหมักมูลสัตว์ปุ๋ยคอกจ้า ขี้งัวจ้า อิงก็จะเฮ็ดผ้ากองไว้แบบนี้แหละจ้า ไว้ถ้ากองเนาะจ้า กองกันขี้ฝุ่น กองเพื่อจะบ่ให้อุดตันหน้าบัว เพราะว่า ค่ะ ฝุ่นละอองเพื่อบ่ให้กันป้องหน้าบัวแล้วก็สะอาดแปลงผักก็เลยสิเอาไปใส่พร้อมกันเลยจ้า จะเห็นแล้ว มื้อนี้อิงก็จะกรองเอาหลายจักหน่อยจ้า เพราะว่าก็จะหดด้วยปริมาณที่หลายเนาะจ้า ไหนๆก็จะลดราดแล้วก็จะลดราดหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันจ้า อิงสิพาเพื่อนๆมาเบิงจ้า มาเบิงสูตรที่ของอิงเฮ็ดประจำจ้า อิงก็จะใส่ในบ่อตรงนี้เลยนะจ้านี่ อิงก็จะล่องน้ำใส่เต็มอ่างนี่นะจ้า อิงหลังจากที่อิงกรองผ้าเสร็จแล้ว อิงก็จะเทลงไปเลยจ้า เทลงไปผสมในอ่างนี่เลยนะจ้าเนาะ ค่ะ หลังจากที่อิงผสมในอ่างตรงนี้แล้วเนาะจ้า เพราะว่าอิงจะลดราดพืชผัก หลายชนิดหลายอย่างจ้า มื้อนี้อิงก็เลยต้องผสมแบบนี้จ้า เพราะว่าอิงก็จะเฮ็ดประจำในสูตรนี้จ้า ง่ายดีจ้า สามารถลดราดได้เลยค่ะ บางคนก็อาจจะใส่กะละมังใหญ่ๆก็ได้เด้อจ้า ใส่อิงก็จะใส่ในลักษณะนี้จ้า อิงก็จะตักไป ลดทีละอันทีละอย่างเลยนะจ้า หลังจากที่อาอิงได้ทำความสะอาดแปลง ผักพืชผักของอาอิงตรงนี้แล้วจ้า เพราะว่าเขามีปลวกแล้วก็มดแดงทรายหลายจ้า มาเจาะกินฮากกินฮากกินโคนของพืชผักของเฮานะจ้าอิงก็จะใส่รดราดมื้อนี้ก็คือการดูแลใส่ ฝุ่นใส่ปุ๋ยของอาอิงนะจ้าพร้อมด้วยยาไล่แมลงจัดการแมลงต่างๆจ้าก็จะลดไปเบิดพื้นดินเลยนะจ้านี่ ป้องกันให้เขาได้ กำจัด บ่กำจัดแต่บริเวณของไอ้ ตรงต้นจ้าเอาให้ทั่วเบิดเลยจ้าทั่วพื้นเบิดเลย จ้า มาถึงขั้นตอนต่อไปเนาะจ้าฮะนี่หลังจากที่เฮาเอาวัชพืช ต้นหญ้าออกจากพืชผักของเฮาเบิดแล้วจ้ามาอยู่ในการบำรุงพืชผักของอาอิงนะจ้าสูตรของอาอิงจ้าที่เฮ็ดให้ต้นพืชผักของเฮาใบสวยใบงามเลยจ้า ในขั้นตอนที่อาอิงต้นพริกเด้อจ้ามันจะแตกต่างกันมื้อนี้อาอิงขอบำรุงพืชผักด้วย2สูตรเด้อจ้ามูลสัตว์คือกันจ้าจะเป็นขี้ไก่กับขี้งัวเด้อจ้าขี้งัวเนี่ยอิงจะขอใส่ต้นพริกเด้อจ้าเพราะว่า ต้นพริกนี่เขาต้องการความแข็งแรง ในดินน้ำพร้อมจ้าเพราะว่าแกบกับขี้ไก่อิงได้ผสมกันก็คือสามารถใส่ ในกลุ่มที่ว่าตะไคร้หรือว่าข่าได้จ้าแต่ว่าสำหรับพริกนี่เขาก็จะต้องการใน ตรงดินของเขาให้มีความแน่นนิดนึงจ้า อันนี้ขี้งัวนี่อาอิงสามารถใส่สดๆได้เด้อจ้าแต่ว่าก็จะเป็นขี้ ปุ๋ยคอกที่แห้งแล้วเนาะจ้า มูลสัตว์ก็คือขี้งัวคือขี้ เพราะว่าพริกนี่เขาต้องการความร่วนซุยแบบเหนียวแน่นจ้า บ่แม่นดินหลวมจ้า ก็จะเฮ็ดให้ต้นพริกแข็งแรงจ้าก็เขาก็จะบ่มีการ ต้นถ้ารากของเขามันโค่นนี่ก็จะเฮ็ดให้ใบเขามันกูดมันหยิกมันงอจ้ะเขาก็จะบ่ใบเขียวใบงามนะจ้ะ ต้นพริกอิงก็เลยต้องใส่มูลสัตว์ปุ๋ยคอกจ้ะ จะใส่ไปเลยจ้ะ แล้วอิงก็จะตามด้วยแกบด้วยจ้า แกบนี่ก็จะ กะบ่แม่นแกบสดปานใดดอกจ้า พักไว้จักระยะอยู่จ้า ก็ใส่ปกหน้าดินนะจ้าเพราะว่าตอนนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าแล้งจ้า ก็เลยต้องการเอาแกบมาปกคลุมดินนะจ้าเพื่อจะเวลาเรารดน้ำก็จะมีความชุ่มชื้น ในดินค่ะในหน้าดินนะจ้า
มื้อนี้อาอิงกะ รวมๆเนาะจ้าคลิปยาวไปนิดนึงจ้าเพราะว่าดูแลพืชผักนี่อาอิงกะเอารวมๆเลยจ้ามื้อนี้
อากาศครึมๆเย็นๆนะจ้ามื้อนี้เดี๋ยวเพื่อนๆสิบ่เห็นนะจ้า อันนี้ ค่ะ อันนี้ ก็จะเป็นช่วง ค่ะ อันนี้ก็จะใส่ของในมูลสัตว์ของขี้ไก่นะจ้าใส่สับปะรดจ้า โอ้ยไปเลยค่ะ ใส่ข่าจ้าใส่กอข่าน้ำจ้า ข่าจะได้หัวใหญ่ๆงามๆนะจ้า ได้อยู่ได้กิน ก็จะต่อด้วยแกบคือเก่านะจ้า ปกหน้าดิน จะใส่แบบง่ายๆแบบนี้นะจ้า มันก็จะเทไปเลยค่ะ โปะหน้าดิน โปะหน้าดินไปน้ำกันเลยจ้า ถ้าเฮาแกบมาใส่นี่แห้งเป็นดินร่วนซุย แห้งหัวใหญ่ได้จ้า เฮาก็รดตามด้วยน้ำแล้วจ้า เฮ็ดให้ เฮาก็รดตามด้วยน้ำให้เปียกชุ่มจ้า นี่แหละจ้า สูตรดูแลบำรุงพืชผักของอาอิ๋งนะจ้า ค่ะ งามหลายเลยค่ะนี่จ้า เพื่อนๆท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ เพื่อนๆมาเบิ่งเลยเด้อจ้า ค่ะนี่เบิ่งดูอาอิ๋งเฮ็ดแปนอาลาดได้จ้า ดูแลเอาวัชพืชพวกหญ้าออกจากโดยที่บ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงเนาะจ้า โดยที่เฮาเฮ็ดด้วยมือของเฮาจ้า ด้วยกำลังแรงใจของเฮานะจ้า นี่เพื่อนๆมาเบิ่งเลยจ้า งามคักหลายฮะนี่จ้า การดูแลบำรุงพืชผักของเฮานะจ้า ให้ได้อยู่ได้กินจ้า อิงขอฝากเพื่อนๆท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงด้วยนะจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้อิงได้สร้างคลิปต่อไปนะจ้า ในการดูแลพืชผักสวนครัวของอาอิงจ้า คลิปนี้จ้า งามหลายฮะนี่จ้า แล้วก็การใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยนะจ้า เนี่ยการดูแลของอาอิงค่ะ ก็มีแค่นี้แหละจ้า คลิปนี้จ้า อิงขอลาเพื่อนๆไปก่อนจ้า อิงขอสวัสดีค่ะ เจออิงในคลิปหน้านะคะ